มีเต้นด้วยเหรอเนี่ย อ่านะครับ ที่คุยนี่ไม่ได้เตรียมท่าเต้นเลยทะเลาะกันอยู่นะฮะเนี่ย อ่า น้องๆทุกคนที่ผูกข้อมือไว้นะครับวันนี้จะได้ถ่ายภาพคู่กับพี่เป้ทุกคนนะครับ ทุกคนน้องๆที่ผูกข้อมือไว้นะครับใครไม่ได้ผูกข้อมือนะครับจะไม่ได้ถ่ายรูปกับพี่เป้เพราะฉะนั้น เตรียมผูกข้อมือไว้ทุกคนนะครับ ผูกข้อมือเสร็จแล้วชูขึ้นมาในตอนเลิกนะครับเดี๋ยวจะจัดคิวให้ถ่ายรูปกับพี่เป้ทุกคนครับ
พร้อมยังเนี่ย ไม่ต้องนานมากแป๊บเดียวเอาเอาน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
อ้าว ผู้จัดจัดพร้อมไหมพร้อม สมมติว่าด้านหลังนี้เป็นถนน สี่แยกรถติดติด และผู้จัดจัดกำลังโชว์ให้เราดูว่าการจะได้มาซึ่งที่หนึ่งยากเย็นแค่ไหนครับขอเสียงปรบมือกับผู้จัดจัดด้วย
พี่มด เอาเอาออกจากข้อมือหนูหน่อย
ขอเสียงตบมือให้คุณอาจารย์เลยครับ